นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของจังหวัดอยุธยา เพื่อนๆต้องเข้ามากราบสักการะสักครั้งในชีวิต พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อโต วัดพนัญเชิงอยุธยา สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สบายใจสายมู ขอพาเพื่อนๆมาตามรอยตำนานความรักของเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร วัดพนัญเชิง เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาแต่โบราณ ก่อนที่พระเจ้าอู่ทองสร้างกรุงศรีอยุธยา และไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามพงศาวดารเชื่อว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้างและพระราชทานนามว่าวัดพระเจ้านางเชิง ตำนานเล่าว่าพระเจ้ากรุงจีนได้ยกพระราชธิดาบุญธรรมนามว่าพระนางสร้อยดอกหมากให้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสายน้ำผึ้งกษัตริย์อโยธยาในยุคนั้น พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงเสด็จไปเมืองจีนตามที่โหรหลวงทำนายว่าโดยเรือพระที่นั่งเอกชัย พระเจ้ากรุงจีนจัดพิธีอภิเษกสมรสให้พระนางสร้อยดอกหมากเป็นพระมเหสี เวลาผ่านไป พระเจ้าสายน้ำผึ้งและพระนางสร้อยดอกหมากจึงเสด็จกลับอโยธยา โดยพระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จเข้าพระนครก่อนเพื่อตระเตรียมตำหนักซ้ายขวามาต้อนรับพระนางสร้อยดอกหมาก จากนั้นจึงจัดขบวนมารับเข้าวัง แต่ไม่ได้เสด็จมารับพระมเหสีด้วยพระองค์เองทำให้พระนางสร้อยดอกหมากไม่ยอมลงจากเรือ รุ่งเช้าพระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงตั้งขบวนแห่มารับพร้อมเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง พระนางสร้อยดอกหมากทรงตัดพ้อต่อว่าด้วยความน้อยพระทัยและไม่ยอมไป พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงกล่าวว่าเมื่อไม่ไปแล้วก็จงอยู่ที่นี่ด้วยความน้อยพระทัยพระนางสร้อยดอกหมากจึงกลั้นพระทัยจนถึงแก่สวรรคต พระเจ้าสายน้ำผึ้งทรงเสียพระทัยยิ่งนักต่อมา จึงอัญเชิญพระศพมาพระราชทานพระเพลิงบริเวณวัดพนัญเชิง และสถาปนาเป็นพระอารามในนามว่าวัดพระเจ้าพระนางเชิง และเพี้ยนมาเป็นวัดพนัญเชิงจนถึงปัจจุบัน ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญคือ พระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่คนไทยนิยมเรียกหลวงพ่อโต และคนจีนเรียกว่าหลวงพ่อซัมปอกง ถือเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยา โดยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะอู่ทองตอนปลาย สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1867 ขนาดหน้าตักกว้าง 14 เมตร 20 เซนติเมตร สูง 19 เมตร 20 เซนติเมตร ถือเป็นพระพุทธรูปคู่กรุงศรีอยุธยามาแต่แรกสร้างกรุง นอกจากหลวงพ่อโตจะเป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยแล้ว ชาวจีนก็นิยมเดินทางมากราบไหว้ขอพรด้วยเช่นกัน ถัดมาอีกหน่อยเป็นพระอุโบสถวัดพนัญเชิงวรวิหาร มีพระพุทธรูปสำคัญ 3 องค์คือ พระพุทธรูปทองคำเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยทำจากทองสำริดหน้าตักกว้าง 3 ศอกสูง 4 ศอก มีสีทองอร่ามใสเป็นเงาสะท้อนอย่างชัดเจน องค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูน สมัยอยุธยาหน้าตักกว้าง 4 ศอกสูง 5 ศอก ส่วนพระพุทธรูปนาคเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนั้นจะมีสีออกแดงหน้าตักกว้าง 3 ศอกสูง 5 ศอก แต่เดิมพระพุทธรูปทองและนาคถูกพอกด้วยปูนเพื่อไม่ให้ข้าศึกขโมยหรือทำลายไป ในภายหลังเมื่อปูนกระเทาะออกจึงได้ทราบว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำและนำมาประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถของวัด ถัดมาเป็นพระวิหารเขียนตั้งอยู่คู่กับพระอุโบสถภายในมีพระพุทธรูปสมัยอยุธยาประดิษฐานอยู่ ตรงที่ผนังได้มีภาพจิตรกรรมภาพลายกระถางต้นไม้ต่างๆ จึงเป็นเหตุเรียกชื่อวิหารนี้ว่าวิหารเขียน ซึ่งภาพจิตรกรรมเหล่านี้เป็นภาพที่เขียนทับของเดิมที่ลบเลือนไปมาก เดินถัดมาอีกหน่อยศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากตั้งอยู่ภายนอกบริเวณวิหารและพระอุโบสถมีลักษณะอาคารเป็นกงจีนสองหลังเชื่อมต่อกันอาคารด้านหน้าเป็นอาคารชั้นเดียวส่วนอาคารด้านหลังเป็นอาคาร2ชั้นชั้นบนเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่สร้อยดอกหมากส่วนชั้นล่างมีรูปปั้นเทพเจ้าจีนให้สักการะกันได้ครับว่ากันว่าเจ้าแม่สร้อยดอกหมากจะบันดาลให้คำขอเกี่ยวกับความรักการงานและการขอบุตรธิดาเป็นไปตามที่ผู้มีศรัทธามากราบไหว้ขอพรโดยเมื่อสำเร็จตามที่ขอมักจะนำผ้าแพรไข่มุกเครื่องสำอางเรือสำเภาจำลองหรือเชิดสิงโตมาถวายตำนานรักเรื่องเจ้าชายสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมากยังเป็นตำนานแห่งการสร้างวัดพนัญเชิงวรวิหารซึ่งทำให้ต่างมีความเชื่อกันว่าเจ้าแม่สร้อยดอกหมากสามารถดลบันดาลให้ผู้ที่กราบไหว้ได้สมปรารถนาดังที่ขอไว้ทุกประการ หากเพื่อนๆมีสถานที่แนะนำหรือสถานที่ที่อยากให้สบายใจสายมูไปเก็บภาพมาฝากคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดหัวใจคอมเมนต์ปักหมุดกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สบายใจสายมูมูในแบบสบายใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ